ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะเขาก็จะมีการมอบเครื่องจักรกลมูลค่า แปดสิบสาม ล้านบาทให้กับกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่เพื่อยกระดับแล้วก็เพิ่มศักยภาพในการผลิตให้แก่พี่น้องเกษตรกรค่ะ ในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีที่อบต.ไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านเดินทางไปเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องจักรกลการเกษตรให้กับกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่โดยมีนายพีรพลตันทโอภาสรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีพร้อมด้วยนายประเสริฐวณิชชากรวิวัฒน์นะคะเกษตรจังหวัดอุทัยธานีหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็เกษตรกรในพื้นที่กว่า สองร้อย คนให้การต้อนรับค่ะโดยทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นได้มอบเครื่องจักรการเกษตรให้กับกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ในครั้งนี้มีมูลค่ากว่า แปดสิบสาม ล้านบาทนะคะไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวข้าวเครื่องหว่านปุ๋ยเครื่องอัดฟางข้าวเครื่องหยอดข้าวโดรนเพื่อการเกษตรเครื่องสูบน้ำเครื่องสางใบอ้อยมูลไก่กากน้ำตาลตาข่ายพลาสติกคลุมดินเครื่องพรวนดินเครื่องปั่นไฟเครื่องพ่นยาถุงห่อพลาสติกแล้วก็กล่องบรรจุภัณฑ์นะคะจากนั้นก็ได้เดินชมนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆพร้อมทั้งให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรอีกด้วยค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็บอกว่าทางกระทรวงเกษตรค่ะก็ได้จัดทำโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดเพื่อต้องการกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจในท้องถิ่นเพื่อลดผลกระทบจากการหดตัวทางภาคเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งก็จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรของภาครัฐในการลงทุนเพื่อพยุงเศรษฐกิจและเกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศเป็นหลักค่ะเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ของจังหวัดอุทัยธานีก็ได้รับสนับสนุนเครื่องจักรกลการเกษตรปัจจัยการผลิตต่างๆรวมทั้งเงินทุนที่เกษตรกรได้รับก็จะสามารถนำไปใช้ในการสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวและพัฒนาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรได้ตามเป้าประสงค์ของโครงการเพื่อเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปค่ะ
นี่แหละคุณการที่รวมเป็นกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่นะคะในเรื่องของอำนาจการต่อรองในการซื้อผลิตผลผลิตภัณฑ์หรือการซื้อของมาปุ๋ยอะไรต่างๆเพื่อที่จะมาเป็นต้นทุนเนี่ยเป็นข้อดีนะคะเพราะว่าพอซื้อได้จำนวนมากๆเหมือนเราซื้อของเป็นจำนวนมากๆจะได้ราคาส่งหรือจะได้การลดราคามานะคะก็จะได้ต้นทุนการผลิตที่ต่ำลงด้วยนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีข้อดีแบบนี้นี่เองนั่นก็คือทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะมีการเข้ามาสนับสนุน
ค่ะ
ในการรวมกลุ่มกันของพี่น้องประชาชนนะ
ค่ะ
อืม
ก็ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของการเกษตรก็ติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดทุกจังหวัดนะเขาก็จะมีหน่วยงานเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะ
ค่ะ